ปรากฏว่า เมื่อคืนนี้นะ อาจจะมีการยกระดับแล้วเป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าสหรัฐจะโจมตีเวเนซุเอลาเพราะว่าไป ประกาศว่าจะขึ้นบัญชีกลุ่ม เดลอสโซเลสนะฮะเดลอสโซเลสหรือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น drug cartel แก๊งค้ายาเสพติดให้เป็นกลุ่มก่อการร้ายเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบัญชีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วเนี่ยสหรัฐจะมีความชอบธรรมในการใช้กำลังทางการทหาร นะฮะ โดยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ประกาศแผนจะขึ้นบัญชี เดลอสโซเลส
Been finalized yet.
ให้เป็นองค์กรก่อการร้าย
I was scheduled to go to Saudi Arabia anyways. We announced
ต่างประเทศหรือว่า FTO
ago, a week and a half ago. So
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ultimately, look, if at any point in time there's an opportunity to continue the work President Trump started last week,
ล่าสุดนะ มีผลบังคับใช้แล้ว กลุ่มนี้ ถูกขึ้นบัญชีในฐานะ ผู้ก่อการร้ายอย่างเป็นทางการ
ending the broader conversation that it would involve Ukraine and would involve the end of the war, would involve our allies all over the world, particularly
โดย ข้อเสนอนี้ก็มาจากกระทรวงต่างประเทศนะฮะมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐที่เสนอเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยก็อธิบายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่า เดลอสโซเลสเนี่ย
Been blood. So it will not be easy to end a
คือ คนที่เป็นตัวการในการนำเข้ายาเสพติดผิดกฎหมายสู่สหรัฐแล้วก็ทำงานร่วมกับแก๊งเทรนเดออารากัวของเวเนซุเอลา ซึ่งก็เป็นกลุ่มแก๊งยาเสพติดที่มีความเชื่อมโยงกับประธานาธิบดีมาดูโรของเวเนซุเอลาเช่นเดียวกัน โดย เทรนเดอรากัวเนี่ยถูกขึ้นเป็นองค์กรก่อการร้ายไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น สมทบตามเข้ามาก็คือเดอะลอสโซเลสนะก็ขึ้นบัญชีด้วย สหรัฐระบุนะคะว่า หลังจากขึ้นบัญชี ให้กลุ่มนี้เป็นองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ไม้หนักกับกลุ่มนี้ได้มากขึ้นนะ ประกาศว่าจะเพิ่มมาตรการคว่ำบาตร คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติดนี้ทุกคนรวมถึงประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลาด้วย การขึ้นบัญชี แก๊งเดลอสโซเลส ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีมาดูโรเนี่ยเป็นองค์กรก่อการร้ายจะส่งผลกระทบอย่างไร ในทางเศรษฐกิจเนี่ย ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือว่าทรัพย์สินทั้งหมดของกลุ่ม และบุคคลที่เกี่ยวข้องจะถูกอายัดทันทีตามคำสั่งของกระทรวงการคลังสหรัฐ หมายความว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีมาดูโรมีทรัพย์สินอยู่ในสหรัฐ หรือในยุโรปซึ่งเป็นพันธมิตรเนี่ย ก็จะถูกอายัดทันทีนะและกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้จะไม่สามารถทำธุรกรรมต่างๆกับบุคคลและองค์กรของสหรัฐได้ และผลกระทบที่กว้างขวางก็คือว่าพอกลุ่มนี้ถูกขึ้นเป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วถูกโยงกับประธานาธิบดีมาดูโรเนี่ยมันก็คือ ภาพพจน์ของประเทศเวเนซุเอลาที่ พันธมิตรของสหรัฐก็จะมองว่า ฉันไม่กล้าไปลงทุนเพราะว่าประเทศนี้ มีผู้นำที่ถูกขึ้นป้ายว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายนึกออกมาเพราะฉะนั้นมันคือการ เรียกว่าเล่นสงครามในแง่ของลดความเชื่อมั่น แล้วก็ลดเครดิตของประเทศนะจากการที่ขึ้น เดลอสโซเลสเป็นกลุ่มองค์กรก่อการร้าย และอีกอันที่สำคัญเนี่ยอันนี้คือที่คนเขาสงสัยกันว่าที่ขึ้นบัญชีเดลอสโซเลสเป็นองค์กรก่อการร้ายเพราะว่ายูอยากจะใช้กำลังทางการทหารกับเวเนซุเอลาใช่หรือไม่ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐพีท เฮกเซตได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดเดลอสโซเลสถูกขึ้นบัญชีเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยกระทรวงกลาโหมเนี่ยหรือเพนตากอนจะมีทางเลือกใหม่ๆในการ จัดการ กับเวเนซุเอลา นะทางเลือกที่ว่าก็คือทางเลือกทางทหาร มีการวิเคราะห์นะคะบอกว่าการขึ้นบัญชีดำ กลุ่ม เดลอสโซเลสในฐานะองค์กรก่อการร้าย จะสร้างความชอบธรรมให้สหรัฐดำเนินการทางการทหารในเวเนซุเอลาได้ มากขึ้น นะ ถึงแม้ว่าจะมีการออกมา คัดค้านจากผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ตามที่มองว่ากฎหมายสำหรับการกำหนดสถานะ กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยไม่ได้เท่ากับการอนุญาตให้ใช้กำลังทางการทหารกับประเทศที่มีอธิปไตยเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกเป็นการถกเถียงทางข้อกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดสหรัฐจะประกาศสงครามกับเวเนซุเอลาเนี่ยการประกาศสงครามเนี่ย เป็นสิทธิเป็นอำนาจของสภาคองเกรสไม่ใช่ประธานาธิบดีมันเหมือนกับว่าคนกำลังมองว่าทรัมป์กำลังพยายามหาทางเลี่ยงหรือเปล่า ก็คือขึ้นไอ้กลุ่ม ค้ายาเสพติดให้เป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็เอาไปพัวพันกับผู้นำเวเนซุเอลาจะได้มีความชอบธรรม ในการใช้กำลังทางการทหารโดยไม่ต้องผ่านสภาคองเกรสนะฮะ ซึ่งการประกาศขึ้นบัญชีดำกลุ่มค้ายาเสพติด เดอะลอสโซเลสเป็นกลุ่มก่อการร้ายต่างชาติก็เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐเนี่ยเสริมกำลังทหารในแคริบเบียนแล้วก็เดินหน้าจมเรือที่ต้องสงสัยว่าขนยาเสพติดจากเวเนซุเอลาไปยังสหรัฐโดยปฏิบัติการที่ทำตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา 21 ครั้งแล้วมีเรือถูกโจมตีไป 22 ลำมีคนเสียชีวิต 83 คนนะซึ่งก็เป็นมาตรการที่ถูกตั้งคำถามหนักเหมือนกันว่าตกลงใช้กำลังเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วก็ไม่มีการเช็คก่อนนะว่าไอเรือที่วิ่งออกมาจากเวเนซุเอลาเนี่ยมันเป็นเรือยาเสพติดจริงหรือเปล่านะเราเคยเอาภาพมาให้ดูเนี่ยเรือเท่ากับเรือข้ามเกาะไปเกาะช้างยังใหญ่กว่าเลยยังใหญ่กว่าเลยอะคือมันเรือแบบเรือนั่งได้ไม่กี่คนน่ะแล้วก็ เอาเรือรบเนี่ยไปจมเรือพวกนั้นเนี่ย21 ลำแล้วนะคนเสียชีวิตไป80 คนโดยที่ไม่มีการพิสูจน์สงสัยก่อนเลยว่ามันมียาเสพติดหรือเปล่านะซึ่งสหราชอาณาจักรและพันธมิตรหลายประเทศก็ไม่ค่อย happy กับสิ่งที่สหรัฐทำยกตัวอย่างสหรัฐเนี่ยก็เลิกแชร์ข้อมูลข่าวกรองในแคริบเบียนกับสหรัฐไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในส่วนของเวเนซุเอลาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในทางการเมืองเนี่ยประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรก็ถูกมองว่ากำลัง กลายเป็นเป้าของทรัมป์นะคือทรัมป์ไม่อยากได้ผู้นำคนนี้แล้วนะอยากจะกำจัดแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมาดูโรเนี่ยก็พยายามจะโชว์ความแข็งแกร่งให้ประชาชนตัวเองดูว่าฉันสามารถรับมือกับกองทัพสหรัฐได้นะฮะโดยก่อนหน้านี้ก็มีการเรียกนะทหารมาประจำการมีการออกลาดตระเวนแสดงอาการขึงขังแต่คนก็บอกว่าถ้าสหรัฐจะเอาจริงเนี่ยเวเนซุเอลามาดูโรก็สู้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าในทางการเมืองก็ต้องโชว์ความ เข้มแข็งให้ประชาชนตัวเองดูเพราะว่าตัวเองเป็นผู้นำใช่ไหมฮะ ทีนี้ปฏิกิริยาหลังจากที่กลุ่มเดลอสโซเลสถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วแกถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะหัวหน้าแก๊งเนี่ยมาดูโรว่าอย่างไรบ้างนะ มาดูโรออกมาโต้กลับข้อกล่าวหานะบอกว่าสหรัฐกำลังทำเรื่องไร้สาระนะบอกว่ารัฐบาลเวเนซุเอลา ถูกป้ายสีว่า สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มค้ายาเสพติดทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยแล้วสิ่งเนี้ยสหรัฐทำขึ้นเพื่อตบตาชาวโลกสิ่งที่สหรัฐต้องการเนี่ยไม่ใช่การปราบยาเสพติดแต่เป็นความพยายามที่จะเปลี่ยนตัวผู้นำของประเทศนะก็คือประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรซึ่งเป็นคนที่สหรัฐเนี่ยมองว่าไม่ได้อยู่ใน เขาเรียก จริตของตัวเองเท่าไหร่นะมาดูโรนี่ก็เป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อจากฮูโกซาเวสนะซึ่งก็เป็นคนที่มักจะออกมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับสหรัฐในช่วงที่แกยังเป็นประธานาธิบดีอยู่นะ โดยรัฐบาลเวเนซุเอลาออกมาแถลงนะใช้รองประธานาธิบดีออกมาแถลงระบุว่าการขึ้นบัญชีดำกลุ่ม เดลอสโซเลส เนี่ยเป็นเพียงข้ออ้าง ให้ทรัมป์ใช้กำลังทางการทหารแทรกแซงเวเนซุเอลาอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่เป็นรูปแบบการกระทำเป็นมุกเก่าๆเขาบอกงี้เป็นคลาสสิกมากคือสหรัฐใช้แบบนี้มาตั้งแต่ 1960 ละ ตอนที่จะไปเปลี่ยนแปลงรัฐบาลของฟิเดลคาสโตรในคิวบาในอะไรเงี้ยก็ใช้มุกเนี้ย CIA ทำแบบเนี้ยนะตลอดอย่ามาใช้มุกเดิมในศตวรรษที่ 21 เขาบอกเขารู้ทันนะแล้วบอกนะบอกว่า สิ่งที่สหรัฐกำลังทำเนี่ยชาวโลกเขารู้หมดแล้วนะอยู่แค่อยากจะเปลี่ยนตัวผู้นำของประเทศฉันเท่านั้นเองไม่มีเรื่องอื่นเลยนะเดี๋ยวฟังดูค่ะ
Han fracasado. Hoy Marco Rubio, ustedes saben, sacó otro refrito, que si el cartel de los soles, que ahora es organización terrorista, ridículos, son unos ridículos. Se repiten y se repiten y se repiten y por eso van de fracaso en fracaso. Ellos de verdad quisieran combatir el narcotráfico, tendrían que irse a Ecuador y buscar ahí mismo, en la presidencia de la República, que tiene la principal empresa de exportación de cocaína para el mundo, escondido en su fábrica de distribución de cambures, de bananos. El 70% de la cocaína que se exporta, se exporta a través de Ecuador. No es Venezuela, ni la productora, ni la traficante de drogas, no.
เอางี้เดี๋ยวจะหาว่าพี่นาไม่เข้าข้างทรัมป์ เราพยายามเข้าใจทรัมป์แล้วกันว่าสมมติว่าไอ้เดลอสโซเลสเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของสหรัฐจริงๆภัยคุกคามความมั่นคงของลูกหลานของใครก็ตามที่ติดยาเสพติดเนี่ย มันต้องกำจัดนะ อันนี้ก็น่าฟัง คำถามก็คือว่า มันมีอยู่จริงหรือเปล่า นะแล้วทำไมรัฐบาลเวเนซุเอลาบอกว่า มันเป็นเรื่องสมมุติมันอยู่ไม่จริงนะ คำตอบคือจริงๆมันมีจริง แล้ว กลุ่มแก๊งยาเสพติดในเวเนซุเอลารวมถึงหลายประเทศใน ลาตินอเมริกาเนี่ยเป็นภัยคุกคามความ มั่นคงของหลายประเทศจริงนะเป็นจุดของ การเกิดปัญหาสังคมปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงนะ เดลอสโซเลสเนี่ย เป็นกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดที่ใหญ่มากกลุ่มหนึ่งในลาตินอเมริกา ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 นะฮะจริงๆแล้วจุดที่มีการระบุว่าเป็นแหล่งของการ ผลิตยาเสพติดประเภทโคเคนเนี่ย ซึ่งใช้กันเยอะมากในสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยคือโคลัมเบีย ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของเวเนซุเอลา แล้วในโคลัมเบียเนี่ยยุคนั้นเนี่ยยุค 1980 เนี่ย มันก็จะมีแก๊งค้ายาเยอะมากใหญ่ที่สุดแก๊งหนึ่งก็คือแก๊งค้ายา เมเดยิน นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลโคลัมเบียรวมถึงรัฐบาลสหรัฐแล้วก็ UN เนี่ย พยายามปราบปรามกำจัด ทำให้ ไอ้เส้นทางที่เคยขนส่งยาเสพติดเนี่ยมันถูกตัดขาดนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแก๊งค้ายามันก็เลยต้องหาทางใหม่ๆนะในการที่จะเอายาเสพติดออกจากแหล่งผลิตจากแลบในป่า ก็เลย ขยายเครือข่ายมาที่เวเนซุเอลา เวเนซุเอลาก็กลายเป็นเส้นทางหรือทางผ่านของยาเสพติด ที่มาจากโคลัมเบียนะแล้วก็ทำให้พวกคาร์เทลหรือว่าพวกกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย มีบทบาทมากขึ้นนะทั้งจัดหาเส้นทางใหม่ โดยเฉพาะเวลาผ่านประเทศใหม่ๆก็ต้องไปจับมือกับพวก local gang นะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ รัฐนะตำรวจทหารเพื่อขนโคเคนจากโคลัมเบีย ออกไปตลาดโลกนะก็ผ่านเวเนซุเอลา แล้วมันก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทีนี้เวเนซุเอลาเนี่ยเคยปกครองด้วยผู้นำที่ต้องบอกว่าไม่เอาสหรัฐนะก็คือฮูโกชาเวสแกเป็นแนวสังคมนิยมคล้ายๆกับ คิวบาฟิเดลคาสโตรนะยุคนั้นเลยก็ได้รับแรงบันดาลใจแต่อยู่คนละยุคกัน ฮูโกชาเวสเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้นำของ เวเนซุเอลาเนี่ยในยุคประมาณปี 2000 นะแกก็อยู่ในอำนาจมานานแล้วก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเมื่อปี 2013 ช่วงที่แกเป็นประธานาธิบดีเนี่ยโอ้มีสีสันมากการเมืองโลกนะคือ ชอบออกมาด่าสหรัฐนะแล้วก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยเป็นพวกจักรวรรดินิยมเป็นพวกที่ชอบใช้กำลังทางการทหารเป็นพวกที่ชอบแทรกแซงการเมืองของที่อื่นนะพยายามจะล้มรัฐบาลของบรรดาชาติต่างๆด้วยผลประโยชน์ทางด้านการทหารด้าน เศรษฐกิจนะ สหรัฐเนี่ยเคยมีการลงทุนที่เยอะมากนะเป็นการลงทุนด้านน้ำมันในเวเนซุเอลาพอฮูโกซาเวสขึ้นมาเนี่ย ก็ถูกไล่ออกหมดเลยนะแล้วก็ฮูโกซาเวสก็รวบเอาการผลิตน้ำมันซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศเนี่ยมาอยู่ในเงื้อมมือของรัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลเป็นคนจัดการแล้วก็ เละตุ้มเป๊ะนะทำให้เวเนซุเอลากลายเป็นประเทศที่เกือบเป็นรัฐล้มเหลวในช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่มีการพูดบอกว่าเงินเฟ้อขึ้นไป100 200 300% ช่วงนั้นเนี่ยนะ พอฮูโกซาเวสเสียชีวิตเนี่ยคือช่วงฮูโกซาเวสอยู่เนี่ยมันก็มีการโตขึ้นของบรรดาแก๊งค้ายาเสพติดหนึ่งในนั้นก็คือ The Los Soles นะซึ่งมันก่อกำเนิดมาตั้งแต่ 1980 แต่มันมาเริ่มเติบโตในช่วงของฮูโกซาเวสแข็งแกร่งมากนะแข็งแกร่งมากตอนนั้นสหรัฐเนี่ย ก็พยายามจะเข้ามาปราบปรามแต่ทำได้ลำบากเพราะว่าฮูโกซาเวสเนี่ยตัดความสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือทางการทหารกับสหรัฐเกือบทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทำให้สหรัฐขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยไอ เด ลอส โซเลสก็เติบโตขึ้น แล้วก็มันมีโครงสร้างที่เป็นระบบมากนะมีการจัดการภายในเป็นองค์กรแบบมี structure คือไม่ใช่แค่แบบนักเลงหัวไม้มารวมตัวกันแต่ว่ามีเขาเรียกมีลำดับขั้นมีการสั่งการนะเป็นองค์กรที่น่ากลัวมากนะแล้วก็ หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยมันก็ได้กลายทำให้ เวเนซุเอลาเนี่ยกลายเป็นดินแดนที่บางทีเข้าไม่ถึงนะในช่วงของยุคฮูโก ซาเวสแล้วก็ถูกใช้เป็นระบบการทุจริตนะของฮูโก ซาเวสในช่วงที่ครองอำนาจอยู่ แล้วก็ ช่วงที่เวเนซุเอลามีปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยไอ้พวก drug cartel เนี่ยพวกแก๊งค้ายาเสพติดมันก็เติบโต ก็ใช้อำนาจนะใช้เงินเนี่ยเข้าไปในชุมชน ไปซื้อใจประชาชนเนี่ยพวกกลุ่มเทาเนี่ย เวลาสังคมมันเปราะบางเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะแทรกตัวเข้าไปได้เนื่องจากมันมีเงินจากการค้ายาเสพติดนะก็ไปแสดงอิทธิพลในท้องถิ่นนะแล้วก็ ในท้องถิ่น ประชาชนก็ รู้สึกสิ้นหวังกับรัฐบาลนะในส่วนกลางก็จะไปฝากชีวิตฝากความหวังไว้กับพวก drug cartel นะในชุมชนต่างๆเนี่ยบางทีเข้าไปเนี่ยก็ยังเห็นการเคารพบูชารูปปั้นนะของบรรดาพวก drug cartel อยู่ในหลายประเทศของลาตินอเมริกานี่คือลักษณะ ของการเติบโตของพวกกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะ เพราะฉะนั้น มีจริงนะมีจริงแต่ถึงขนาดที่สหรัฐจะต้องเอาเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของตัวเองไปปราบหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คือยังเป็นคำถามตัวโตๆว่า มันต้องถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะ